อ่ะไปเนื้อข่าวกันเลยก็แล้วกันนะเกริ่นกันพอสมควรแล้วเกริ่นพอสมควรเอาอะไรก่อนเอา
เออๆไป
Warner ก่อนไหม
เอา Warner Music เลย Warner Music อืม
เออเออ ไม่เอาภาพขึ้นนะ
อืม
ไม่อยากทำซ้ำ
ใช่ๆๆๆไม่ต้องเอาคือคนเห็นอยู่แล้วแหละ
ยิมมา บอกยิมไว้บอกยิมไว้
อาๆ
สดๆในรายการไม่เอาภาพขึ้นเนาะ
เออดีแล้วๆ
<laughs> เนาะโอเคยิมบอกกำลังเลยโอเค <laughs> บางทีเราก็แบบเน้นไปที่เรื่องการนำเสนออะค่ะอาจจะแต่ว่าบางทีเรื่องแบบนี้มัน
อืม
เนาะเรื่องบางเรื่องมันก็ละเอียดอ่อนเราก็ป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะไม่อยากโดนคดีเพิ่ม
อืม อืมๆ
นะ <laughs> โอเคกรณีนี้แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะคะทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ แชร์กันเยอะแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับกรณีของค่ายเพลงนะคะค่ายเพลงระดับโลกนะ ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะคะแอดมินเขาก็เจ็บแค้นเคืองโกรธแหละหลังจากคำวินิจฉัย
อืม
ของศาลรัฐธรรมนูญกับกรณีของพรรคก้าวไกลแล้วเขาก็ทำภาพตัดต่อนะคะภาพตัดต่อก็เป็นแบบบนบัลลังก์ขององค์คณะตุลาการทั้ง 9ท่านแล้วก็มีการตัดต่อเอาภาพแอปเปิลเน่า
อืม
แปะเข้าไปเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าฉันคิดว่าแอปเปิลลูกเนี้ยมันคงจะเน่าถึงแกนแล้วแหละเนี่ยอันนี้ก็
อืมๆ
เป็นการโพสต์ทั้งภาพแล้วก็ ข้อความนี้บนเพจของ Warner Music Thailand ซึ่งเป็น Official Page นะคะ
อืม
อันนี้เป็นแบบ เพจอย่างเป็นทางการของค่ายเพลงนี้เลยนะคะก็ปรากฏว่านี่แหละมันก็เลยทำให้ มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็นอกจากมีการตัดต่อภาพขององค์คณะตุลาการแล้วเนี่ย บนฝาผนังด้านหลังของบัลลังก์อะค่ะ จะมีพระบรมฉายาลักษณ์
อืม อืม
ของ พระเจ้าอยู่หัวทั้งสองรัชกาลด้วย ก็มีการตัดต่อภาพ เข้าไป
อืม
นะคะแล้วก็เนี่ยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงมากจนกระทั่งเวลา 4 โมงเย็นของเมื่อวันที่10สิงหาคมนะคะ
อืม
แอดมินเพจก็ได้มีการลบโพสต์นี้ออกไปแต่ก
อืม็
ยังมีคนเข้าไปทวงถามความรับผิดชอบจากค่ายเพลงนี้ จากคนที่ดูแลเพจนี้ว่าเอ้ยจะมีการดำเนินการอะไรยังไงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเห็นว่ามีคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางบริษัทแล้วเพราะว่านี่คือเพจ Official Page ของทางบริษัทด้วยนะคะ
อืม
ล่าสุดเมื่อคืนนี้เองค่ะล่าสุดเมื่อคืนนี้เองบริษัท Warner Music Thailand ได้มีการออกแถลงการณ์ค่ะ เมื่อคืนนี้ตอนเกือบๆ 5 ทุ่ม ซึ่งช้ามากนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกว่าบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัดมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งจากการนำเสนอเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม บนสื่อโซเชียลอย่างเป็นทางการของบริษัท ภาพที่ใช้ในการสื่อสารด้านการตลาดออนไลน์มีความไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องกับหลักการและระเบียบของบริษัทเนื้อหาดังกล่าวนี้ได้ถูกผลิตและเผยแพร่ออกไปโดยพนักงานระดับปฏิบัติการที่ไม่ได้ผ่านการขออนุมัติจากระดับบริหารและศิลปินทันทีที่ผู้บริหารทราบถึงเนื้อหาจึงได้ดำเนินการลบออกทันทีแล้วก็ยืนยันว่าบริษัท Warner Music มีหลักการและระเบียบที่จะไม่นำเสนอเนื้อหาและประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่หรือตุลาการในกระบวนการยุติธรรมบริษัทอยู่ในระหว่างการพิจารณาบทลงโทษต่อพนักงานที่รับผิดชอบในการผลิตและเผยแพร่เนื้อหาดังกล่าวเนื่องจากเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎและไม่เป็นไปตามมาตรฐานของบริษัทอย่างชัดเจนบริษัทกราบขออภัยอย่างสุดซึ้งสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าวและจะนำความผิดพลาดครั้งนี้เป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกค่ะ
นะครับก็ แถลงการณ์อันนี้เป็นแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเลยนะ ถามว่าความรุนแรงของไอ้ภาพที่แอดมินเอามาโพสต์เนี่ย คือแรงมากนะ
แรงมากค่ะ
คือมันไม่ใช่แสดงความเห็นทางการเมืองปกตินะอาจจะโอเคอย่างที่หนิงบอกอะที่ผ่านมาอาจจะมีล้ำเส้นเชียร์ด่ารัฐบาลอะไรก็ว่าไปแต่นี่ ด่าศาลนะ แล้วที่สำคัญน่ะ ไอ้ข้อความที่เอาไปปิดทับ พระบรมฉายาลักษณ์ ทั้งสองพระองค์เนี่ย มันมีความหมายที่แบบแย่มากเลยนะ Brat B R A T เนี่ยนะภาษาอังกฤษลองเข้าไป search ดูก็แล้วกันนะ คือหมิ่นเลยอะนะ ถ้าดูองค์ประกอบก็รู้ว่าที่เอาไปปิดไว้นั่นคือพระบรมฉายาลักษณ์ นะแล้วไอ้ข้างล่างที่เป็นบัลลังก์ที่ศาลนั่งเรียงกันแล้วก็อ่านคำวินิจฉัยอะข้างล่างที่มันปกติมันจะมีโลโก้เป็นเหมือนเป็นรูปตาชั่งรูปของศาลนั่นไงก็เอาไอ้คำว่า Brat นะ BRAT เนี่ยนะ ไปแทนโลโก้ของศาลเป็นสัญลักษณ์ของศาล คือเป็นคำด่า ที่ไม่สุภาพ นะที่ผมถึงบอกไงว่า คือถ้าคุณโพสต์ Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็ว่ากันไปนะว่ากันไปในที่นี้หมายว่าถ้ามันผิดกฎหมายคุณก็รับไปเรื่องส่วนตัวคุณแต่คุณเอาองค์กรมา ตอบสนอง นะไอ้ตัณหาทางการเมืองของพวกคุณเองเนี่ยอันนี้สมมติเราอยู่ในองค์กรนี้ด้วยเราก็จะเดือดร้อนไปด้วย นะ องค์กรเองเนี่ยก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยนะไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุแล้วบอกเออเรากำลังดำเนินการอันนู้นอันนี้นะ อันนี้แหละถ้าในเชิงกฎหมายนี่หลายคนก็บอกว่านี่มันความผิดสำเร็จแล้ว
อืม
นะ
ค่ะ
ที่เหลือคุณก็ไปสู้คดีกันก่อนแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีคนไปฟ้องเนี่ยนะอันนึงไอ้เรื่องหมิ่นศาลนะเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่อีกเรื่องนึงเนี่ย คนก็สามารถตีความอันนี้อาจจะเข้าข่าย112ก็ได้นะพอมีคนไปร้องเนี่ย
อืม
ก็อย่าไปว่าเขากลั่นแกล้งนะ
ค่ะ
ถูกไหมอะ
แล้วนี่เผลอๆองค์กรต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยนะคะ
เออ
จะมาปัดความรับผิดชอบว่า เป็นเรื่องของแอดมินอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบ ดิฉันว่าเรื่องแบบเนี้ยมันควรจะต้องมี กฎระเบียบมาตั้งแต่แรกแล้ว ในการเอาคนมาเป็นแอดมินเพจ
อืม
ขององค์กรน่ะ มันต้องมีกฎมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเรื่องของความเห็นทางการเมืองเนี่ย เราไม่ยุ่งอย่างงั้นอย่างงี้มันควรจะมีแบบนี้มาตั้งแต่แรก แต่อันเนี้ยคือปล่อยให้แสดงความเห็นอย่างเลยเถิดล้นเกินขนาดนี้เนี่ย
อืม
โอ้ ฉันว่าองค์กรเองก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบเพราะว่านี่ มันถูกโชว์ในเพจขององค์กรน่ะ
อืม เนี่ยตามที่ผมบอกว่าไอ้ภาวะแบบนี้เนี่ย มันกระจายไปทั่วในสังคมนี้นะไอ้ คือพอไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันไปอยู่ในสมองใครเนี่ยนะไปซึมซับไปอินเข้าแล้วปุ๊บเนี่ยนะ มันจะไปทำลายไอ้การแยกแยะผิดชอบชั่วดีหมดเลย นะ เช่น14 ล้านคนเลือกเข้ามา แต่โดน9คนล้มแบบเนี้ย เป็นวาทกรรมที่ตอนนี้พูดกันแพร่หลายเลยใน TikTok ในอะไรต่างๆเนี่ย14 ล้านคนเลือกทำไม9คนที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนล้ม นะทำไม ไม่เห็นหัวกู